เจ็ดตำนานลี้ลับความเชื่อมหัศจรรย์แห่งถ้ำนาคาภูลังกา ถ้ำนาคาหรือถ้ำพญานาค ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ แหล่งท่องเที่ยวอันโด่งดัง เนื่องจากมีหินและผนังถ้ำดูคล้ายพญานาค ที่มีรูปทรงคล้ายพญานาคหรืองูขนาดใหญ่นอนขดตัว โดยมีส่วนสำคัญทั้งส่วนหัวลำตัวและเกล็ดพญานาค ตามจินตนาการและความเชื่อของชาวบ้าน เจ็ดตำนานลี้ลับมหัศจรรย์แห่งภูลังกา หนึ่ง ถ้ำนาคา ตำนานพญานาคที่ถูกสาปเป็นหิน จากตำนานของชาวบ้านเรื่องปู่อือรือที่ข้องเกี่ยวกับภูลังกา และบึงโขงหลงนั้น เชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาคซึ่งเกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลาย บริเวณแห่งนี้เดิมเป็นที่ตั้งเมืองชื่อรัตภานคร มีพระอือรือราชาเป็นผู้ครองนคร มีมเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้และมีรูปงาม ด้วยขณะประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสว ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับนาครินธานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ที่แปลงกายเป็นมนุษย์ การอภิเษกสมรสจัดกันอย่างมโหฬารทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์ ทำอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรีระหว่างพญานาคราชกับพระเจ้าอือ ราชาในโอกาสนี้ด้วย ทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลาสามปีก็ไม่สามารถจะมีผู้สืบสายสกุลได้ เพราะทาสมนุษย์กับนาคจึงทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิงนาครินทรานีล้มป่วยลง ทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาคตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตภานคร และถึงแม้นางจะร่ายมนต์กลับมาเป็นมนุษย์ ประชาชนและพระเจ้าอือก็ไม่พอใจ จึงได้ขับไล่นางนาครินทานีกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวกลับ ก่อนกลับพญานาคราชได้ขอเครื่องกกุธภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือรือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่น ทำให้พญานาคราชกริ้วมากและประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตภานครและจะเหลือเอาไว้เพียงสามวัดเท่านั้น หลังจากพญานาคกลับไปในตอนกลางคืน พญานาคราชได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัตภานคร และประชาชนก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์นาคได้ พอนางนาครินธานีทราบข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง จนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบ จึงกลับเมืองบาดาล เมืองรัตภานคร ได้ถล่มเป็นบึงหลงของ ต่อมานานเข้าคำพูดก็กลายเป็นโขงหลง และวัดที่เหลือสามวัดก็คือวัดดอนแก้วหรือว่าวัดแก้วฟ้า วัดดอนโพหรือวัดโพธิสัตว์ และวัดดอนสวรรค์หรือว่าวัดแดนสวรรค์ ทางที่นางนาครินธานีตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งคือ ห้วยน้ำเมา ส่วนพระอืรือราชาก็ไม่ได้สิ้นพระชนไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้พระอือรือราชากลายร่างเป็นนาคเฝ้าอยู่ในภูลังกา หรือบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้ สอง เมืองหลวงของชาวบางบท ตำนานดินแดนแห่งเมืองบางบทหรือว่าเมืองลับแล จากเรื่องเล่าของหลวงปู่วังเทพเจ้าแห่งภูลังกา ท่านได้เล่าให้ฟังว่ามีชาวบางบทมานิมนต์ คืนหนึ่งเมื่อท่านนั่งสมาธิพอจิตสงบแล้ว ได้เห็นสิ่งหนึ่งคล้ายกับอู่หรือว่าเปลของเด็กลอยมาหน้าถ้ำ แล้วก็มุ่งมาที่ถ้ำ อู่นั้นก็ลอยต่ำลงมาที่ท้ายถ้ำ มีคนมาในนั้นห้าคน มีทั้งคนหนุ่มและคนเฒ่า ทั้งชายและหญิง เมื่อเขามาแล้วกราบท่าน แล้วแจ้งความประสงค์ให้ท่านทราบว่าจะมานิมนต์ท่านให้ไปอยู่เมืองบางบทกับเขา เมืองนั้นอยู่บริเวณป่าตาดน้ำตกแถวนั้น เมื่อท่านได้กวาดตาสายตาไป ดูเข้าได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าและทรงผมเหมือนกับผู้หญิงที่ได้พบตอนกลางวันก่อน ท่านจึงทักว่าโยมเคยมาหาอาตมาแล้วมิใช่หรือ ผู้หญิงคนนั้นจึงประนมมือตอบท่านว่าใช่แล้ว ที่ไม่เข้ามาหาท่านวันนั้นเพราะเห็นท่านอยู่รูปเดียว เห็นว่าเป็นเวลาไม่เหมาะสมจึงไม่กล้ามากราบท่าน แล้วหลวงปู่วังก็บอกเขาว่าไปอยู่กับพวกท่านไม่ได้ เขาตอบว่าถ้าไม่ไปอยู่กับเขาแล้ว ที่เณรทั้งสามไปเก็บเส้นเทาที่ตาดน้ำตกนั้นเขาเห็นอยู่ ต่อไปนี้จะไม่มีเส้นเทาอีกแล้ว เทาเป็นตะไคร่น้ำหรือสาหร่ายเกิดตามหินที่มีน้ำไหลตลอด เป็นเส้นสีเขียวคล้ายเส้นผม ยาวคืบหนึ่งหรือยาวกว่า ชาวอีสานเรียกว่าเทา เอามาทำอาหารได้เรียกว่าลาบเทา เมื่อท่านได้รับคำนิมนต์ของเขาแล้ว เขาก็กราบลากลับ ขึ้นอู่เหาะไป เมื่อ ตอนเขามาต่อมาก็แปลกมากคือเทาที่เกิดอยู่ที่นั่นไม่มีอีกเลย ต่อมาก็มีเหตุการณ์ของเจ้าหนุ่มบวรหลานชายของหลวงปู่วังอยากจะบวชเป็นพระแต่อายุยังไม่ครบ หลวงปู่วังให้นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด เป็นพ่อขาวฝึกปฏิบัติธรรมไปก่อน วันหนึ่งบวรไปแสวงหาต้นตาวใน ป่าภูลังกา จะเอาต้นตาวมาต้มแกงถวายพระเณรในตอนเช้า บวรได้หายตัวไปไม่กลับมาเลย พระเณรและพ่อขาวได้ออกตามหา จนกระทั่งมืดค่ำก็ไม่พบร่องรอยใดๆ หลวงปู่วังได้นั่งสมาธิดูก็ได้พบว่า บวรไปอยู่กับสาวงามชาวลับแล อยู่กินกันเป็นผัวเมียกันเสียแล้ว เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย บุพวาสนาเก่าหรือบุพเพสันนิวาสบันดาลให้มาเจอกัน เพราะเป็นเนื้อคู่กัน หลวงปู่วังเล่าว่าบ้านเมืองของชาวลับแลนั้น คล้ายเงาสะท้อนของบ้านเรือนมนุษย์ตามยุคสมัย ในถิ่นนั้นๆเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เพราะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกันอย่างลึกลับลึกลับตามกฎแห่งวิบากกรรม บ้านเรือนของชาวลับแลที่เห็นในสมาธินั้น เป็นบ้านใต้ถุนสูง หลังคามุงหญ้าและแฝก ฝาบ้านทำด้วยไม้ไผ่หรือใบตองตึงและขัดแตะ พื้นบ้านปูไม้กระดานหยาบๆหรือปูปูด้วยไม้ไผ่สับ ส่วนชาวบ้านลับแลผู้มีฐานะดีหรือคุณธรรมสูง เป็นตึกโบกปูนหลังคามุงกระเบื้อง บางหลังมุงด้วยไม้ ส่วนฝาบ้านเป็นไม้ประดิษฐ์ เป็นตารางสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมงามเรียบๆ ที่เห็นนี้เป็นสมัยเมื่อ ห้าถึงหกสิบ ปีก่อน สมัยโลกาภิวัตน์อย่างปัจจุบันบ้านเมืองชาวลับแลก็คงจะเจริญพัฒนาเช่นเดียวกันกับโลกมนุษย์ ชาวลับแลในสมัยนั้น พวกผู้ชายส่วนมากจะนุ่งผ้าขาว ม้าขัดเตี่ยวผืนเดียว เดินเท้าเปล่าไม่มีรองเท้าไม่ใส่เสื้อ ส่วนผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นมีผ้าคาดหน้าอก ใช้แทนเสื้อเป็นส่วนมาก แต่สำหรับชาวลับแลที่มีฐานะดีหรือคุณธรรมสูง จะนุ่งห่มรัดกุมเรียบร้อยเหมือนอุบาสกอุบาสิกาในวันพระวันศีลอุโบสถ บ้านเมืองชาวลับแลบางบท ปักใต้เรียกคนธรรพ์ ไม่มีคนยากจน ไม่มีคนขอทาน ไม่มีหญิงโสเภณี ทุกคนมีอยู่มีกินสมถะ มีการทำไร่ไถนา มีสัตว์เลี้ยง วัว ควาย เป็ด ไก่ สุนัข หมู และวิหกนกกา เป็นสัตว์โอปปาติกะอบายภูมิตามกฎกรรมวิบากอันสลับซับซ้อนพิสดาร ชาวลับแลมีคุณธรรมประจำหมู่เหล่าคือถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ภูตผีปีศาจทั้งหลายรักษาศีลไม่ได้ ทำให้ชาวลับแลเป็นผีพิเศษที่มีอำนาจเป็นที่ยำเกรงของภูตผีปีศาจทั้งหลาย ชาวลับแลที่เป็นนักพรตหรือฤาษีจะนุ่งขาวห่มขาวเกล้าผมมวย เรียกตัวเองว่าครุฤาษีหรือว่าดาบส หัวหน้าชาวเมืองลับแลได้บอกกับหลวงปู่วังว่า เจ้าหนุ่มบวร มาอยู่กับเมืองลับแลถูกต้องตามจารีตประเพณีของเมืองลับแล จะกลับออกไปไม่ได้จะต้องดำเนินชีวิตเหมือนชาวลับแลทุกอย่าง หากทำผิดกฎจารีตประเพณีก็จะถูกขับไล่กลับเมืองมนุษย์ ฉะนั้นในระหว่างนี้จะให้บวรกลับถ้ำชัยมงคลไม่ได้ หลวงปู่วังเข้าใจกฎจารีตประเพณี ก็อับจนปัญญาไม่รู้จะช่วยบวรได้อย่างไร จะอธิบายให้ญาติพี่น้องฟังเขาคงจะไม่เชื่อ เพราะเรื่องเมืองลับแลพิสูจน์ไม่ได้เลย ที่เล่าๆกันมาก็เป็นเชิงนิยายปรัมปรา หาสาระไม่ได้ ญาติพี่น้องคงจะเชื่อว่าบวรตกเหวตายหรือถูกเสือถูกงูเหลือมกินไปแล้วมากกว่า หัวหน้าชาวเมืองลับแลได้บอกว่าพระอาจารย์อย่าได้คิดวิตกเป็นทุกข์ไปเลย ถ้าใครสงสัยเรื่องบวรไปอยู่เมืองลับแลก็ให้คนนั้นมาที่ภูลังกา นุ่งขาวถือศีลแปดมานั่งสมาธิภาวนาอธิษฐานจิต ขอเห็นเมืองลับแลและอยากจะพบบวรก็จะได้พบ สมความปรารถนาหายสงสัย โดยกระผมจะให้คนนำทางมารับเขาเข้าเมืองลับแล ถ้าไม่กล้าเข้าไปในเมืองลับแล ก็ให้เลือกเอาวิธีออกไปยืนกลางแจ้งในเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ได้ ร้องตะโกนดังๆว่าบวรอยู่ที่ไหน ก็จะมีเสียงของบวรตะโกนตอบออกมาจากเมืองลับแล จะซักถามอะไรก็ได้แต่จะพบตัวบวรไม่ได้ หลวงปู่วังได้เล่าเรื่องนี้ให้พระเณรฟัง ดังนั้นในวันต่อมาพระอาจารย์โงน โสระโยกับพระเณรและพ่อขาวได้พากันไปพิสูจน์ ออกไปยืนอยู่กลางแจ้งบนภูลังกาในเวลากลางวัน ร้องตะโกนเรียกหาบวร ก็ปรากฏอัศจรรย์ว่ามีเสียงของบวรตะโกนตอบมาจากดงไม้ในหุบเขา เมื่อซักถามต่างๆบวรก็ตอบได้ถูกต้องชัดเจนว่าเป็นบวรจริงๆ ไม่ใช่คนอื่นแอบอ้างเป็นตัวบวรแต่อย่างใด บวรได้บอกว่าเขาอยู่สบายดี มีความสุขกับเมียสาวชาวลับแล ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลับแล เหมือนบ้านเมืองมนุษย์ทุกอย่าง ชาวลับแลไม่ใช่ภูตผี หากเป็นมนุษย์เผ่าหนึ่งที่หายตัวได้กำบังตาได้ ทำให้มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ ยกเว้นแต่ในกรณีที่ชาวลับแลอยาก ให้เห็นถึงจะได้เห็น บวรยังได้บอกว่า เขาพอใจจะอยู่ที่เมืองลับแล ไม่อยากกลับออกมาอยู่เมืองมนุษย์เลย ขออย่าได้เป็นห่วงเป็นใย ใครได้มาอยู่เมืองลับแลแล้วก็จะติดใจ เพราะมีความสุขกายสบายใจเป็นแดนทิพยสุขมหัศจรรย์ อธิบายไม่ถูก ต้องมาเห็นเองถึงจะรู้ได้ด้วยตนเอง จบเจ็ดตำนานลี้ลับมหัศจรรย์แห่งภูลังกาตอนที่หนึ่ง